ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม บี ที โอ ที วี อยู่ในเกมผีเอ้ยเกม Roblox โหมดเดิมอีกแล้วนะครับแต่แต่รอบนี้เรามาต่อ อี พี สองกันเลยนะครับโปรดโปรดติดตามตอนต่อไปเรามาต่อ อี พี สองกันแล้วนะครับกับสี่สหายจอมซ่าเหมือนเดิมนะครับมีใครบ้างแนะนำตัวหน่อยสิครับ
สวัสดีครับผมลานแล้วอีกสองคนเป็นน้องผมครับ
แนะนำตัวหน่อยสิอีกสองตัวมึงอะ
สวัสดีครับผมชื่อแกครับมาใหม่ครับ
โอเคแล้วอีกคนนึงล่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อโอครับ มาใหม่เป็นน้องไอรันครับ
โอเคโอเคก็แนะนำตัวในที่สุดพวกมึงก็แนะนำตัวกันนะแขก็เป็นเอ่อคนที่ซื้อแขก็เลขสิบนะครับส่วนคนคนเอ่อคนเด็กสุดก็ตัวตัว อาร์ ไอ พี ขึ้นหน้านะครับโอเคเดี๋ยวมาพูดมากทำเพลงเราไปเล่นกันเลยดีกว่ามาดิ
A few moments later.
เดี๋ยวรอรอรอก่อนรอก่อนรอรอรอ
อืมกูสงสัยจังเลยว่ะทำไมน้องมึงกับกับไอ้แขทำไมถึงชอบแต่งตัวเหมือนกูจังเลยวะ
รอแป๊บ <laughs> น้องกูหมดแล้วทั้งสอง
ทำไมเนาะทำไมทำไมน้องมึงถึงชอบแต่งตัวเหมือนกูจังเลยวะกูไม่เข้าใจวะ
อ๋อก็มันก็เองเป็นไอดอลพวกมันไงเอองั้นแหละ
ก็เหี้ยละสัตว์เร็วเข้ามาหยิบเร็วเข้าเฮ้ยกูกูเล่นมาแล้วเว้ยมันมันมีวิธีนี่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 มานี่มานี่
สวัสดีครับฟ้าผ่า
อีอย่าไปอย่าไป
ตุ้ม
ไม่ตู้ไม่มึงมานี่มานี่ก่อนเร็วเข้า
ตุ้มตุ้มตุ้ม
<laughs> มานี่ก่อนไม่มีอะไรทำเป็นรังแกหลุมศพเข้าไอ้เหี้ย เดี๋ยวเข้าเร็วเข้าเร็วเข้ามานี่มานี่เว้ย
เดี๋ยวค้างค้างค้าง
โอ้ โอ้
ตุ้ม
โอ้เพลงนี้เลยเว้ยเพลงนี้เลยฟ้าผ่าเปี้ยง
บอกแล้วตุ้ม
ใช่ไหมวะกูร้องถูกไหม
โอ้โห
ตรงนี้เว้ย
มันมีทางลัดด้วย
หน้ามันเหี้ยจริงเว้ยกูกูขอบอกจริง เราอาจจะเจอมันก็ได้นะหรือ
ไอ้เหี้ยมีทางลัดมีทางลัด
ตรงนี้เว้ยตรงนี้ตรงนี้ กูจำได้ว่าตรงนี้มันมาได้ นี่มีหัวกะโหลกตรงนี้มึงมึงหยิบเลยกูให้มึง กูรักมึงกูอยากให้มึงโดนกูเลยรักมึง <laughs> ไม่มีใครกล้าหยิบสักคนเลย
เอาเอาดิ
กูหยิบก็ได้อะกูหยิบก็ได้ นี่ไม่เห็นจะมีอะไรเลย เราแค่หยิบหัวกะโหลกมา ไปไปไปหยิบให้ครบทุกคนด้วยนะ หยิบให้ครบทุกคนดี ไปเฮียมันไม่น่ากลัวหรอก มึงแค่อย่ามองหน้ามันก็พอแล้วเว้ย
<laughs>
<laughs> โอเคมามามากูนำเอง ก็มาแล้ว
ที่นี่ที่ไหน
เดี๋ยวเฮ้ยย่อหมอบลงหมอบลง เดี๋ยวเราอยู่ในต้นไม้เหรอ เดี๋ยวมันให้เราทำอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไรอยู่นี่อะไรอยู่นี่
มันเทียนนะเพื่อนอย่าเพิ่งเก็บนะ เดี๋ยวเข้าเลยเข้า ตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไร
เอ่ออ่าน เฮ้ยเดี๋ยวนี่คำใบ้นี่หว่าเพื่อน นี่คำใบ้รัน หาหาหัวกะโหลกมาใส่เสาให้ครบห้า กูรู้กูรู้กูพอรู้อยู่ เดี๋ยว หมุน
อ๋อหัวกะโหลก งั้นต้องหาละ หัวกะโหลกงั้นก็หา
โอเคกูว่าเราต้องเดินตรงไปเว้ยเดินตรงมา ตรงมาตรงมาตามกูมาเดี๋ยวเข้า ไม่ค่อยมีอะไรจริงๆเลยวะ
เอ้าไอ้เหี้ยนี่วะ
ตามกูมาดีจะให้กูมาคนเดียวทำแปะอะไรวะ ทำตามเส้นทาง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้กูเห็นอะไรวะแสงวับวาบบนหัวบินผ่านไป ผีมันเป็นผีมันคือผีกระสือหรือเปล่า ตามตามมาดีไอ้พวกเหี้ย
เอ้า
ตามมาดี
ตอนนี้กูอยู่ไหน
มึงจะไปไหนของมึงเหี้ยนี่
ตอนนี้กูอยู่ไหน
เพื่อน
เฮ้ยอะไรแดงๆ
มึงจะไปไหนมาทางนี้ดิ
คือที่อะไรแดงๆ
ตามกูมา
อยู่ไหนไปไหนหมด
เอาเหี้ยหลงทางแล้วผมหลงทางของมึงเลยเหี้ย
ไปไหนหมด
อะไรแดงๆวะ
ว้ายเหี้ยว่าตกใจ ตัวอะไรวะนั่นน่ะ เฮ้ยตามกูมาตามกูมาเร็วเข้าอย่าอย่าแยกกันนะอย่าแยกกันตามกูมาไอ้เหี้ยไอ้ลันตามกูมา ไอ้เหี้ยที่ชอบไอ้เหี้ยที่ชอบเดินเดี่ยว
เฮ้ยอะไรวะ
ตามกูมาเร็วเข้าตามกูมาตามกูมา ไอ้เหี้ยกูหลอกไอ้เหี้ยกูกลัวกูกลัว เฮ้ยใครวะนั่นน่ะใครใครมึงคือเอ้ยเดี๋ยวข้างหลังไอ้เหี้ยใครใครใครมึงมึงมึงเป็นใครเนี่ย ไอ้เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงมึงใครมึงใคร
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้ามีหมู่บ้าน
เดี๋ยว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 ไอ้คนที่เดินอยู่ตรงนี้มึงใครเนี่ย
เอ้า เอาไอ้เหี้ยจุดเดินจุดเก่าอ๋อตอนนี้อยู่จุดเดิม อยู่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 
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเว้ยเว้ยเว้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยรันไอ้คนที่เดินอยู่กับกูนี่มึงเป็นมึงมึงใครเนี่ยทำไมมึงเดินแบบไม่สนใจกูเลย
บ้าน
จะกูหลอนอะไรเหี้ย
ตอนนี้กูอยู่ไหนวะ
กูมึงน่ะอยู่ไหนสัตว์
ทาง เส้นทางอย่างนี้ไหม
กูอยู่ตรงไหนของกูเนี่ย
โอ้คงจะไม่ใช่ ไอ้เหี้ยสมองกูปวดไปหมดละ
เหี้ย อี พี สองนี่แทบไม่เจอผีเลยเว้ยไม่เจอแต่ความหลอน เดี๋ยวมันให้เราเอาหัวกะโหลกไปวางตรงเสาอ่ะ เสียงมึงก็ระทึกเหลือเกินไอ้เหี้ยเอ้ย
ตรงนี้กูอยู่ไหน
กูอยู่ที่ไหนของกูเนี่ย แล้วไอ้เหี้ยที่เดินอยู่ตรงนั้นมันแยกกับกูไปแล้วเว้ย
เฮ้ยอย่าบังดิเฮ้ยอย่าบังแผนที่กูดิไอ้สัตว์
มึงอยู่ไหนของมึง
อยู่อยู่อยู่ที่อยู่ที่เกิดอยู่ที่เกิด
ที่เกิดเหรอ ที่เกิดมันอยู่
ที่ ตรงแรกเลยตรงแรกเลย
อยู่ตรงไหนวะ
ไอ้เหี้ยอย่าบังดิไอ้สัตว์
เหี้ยกูเสียวหลังว่ะ
มันใช่ไหมวะ
กูเสียวหลังจังเลยว่ะเพื่อน กูว่ากูต้องไปตัดต่อช่วงนี้ออกเว้ยมันนานเกินว่ะ
มึงต้องตัดเยอะแน่
กูน่าจะใช่กูต้องตัดเยอะแน่
ต้องตัดเยอะแน่
แล้วปัญหาคือว่ามึงเดินไป อะไรวะเนี่ย
ฮะ บ่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มันให้เอามันให้เราหากะโหลกแต่เสือกไม่ แต่เสือกเราเจอกะโหลกแล้วแต่มันไม่ยอมให้หยิบเว้ย มึงว่าไหม
กะโหลกเอ่อ
มันให้เรามันให้เราหากะโหลกทำไมอ่ะ
ไหนวะ ตอนนี้กูอยู่ไหนไอ้เหี้ย
กูอยู่ตรงไหนไม่รู้เนี่ย แผนที่แม่งแทบไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรกูเลยเว้ย จุดที่หนึ่งกูอยู่เดี๋ยวแล้วกูอยู่ตรงไหนของกูวะ
โอ้ไอ้สัตว์
เดี๋ยวแล้วสรุปให้เราทำแล้วสรุปมันให้เราหาอะไรวะ กูโอ้โหเหี้ยกูสับสนไปหมดแล้วเนี่ย
มันอยู่นี่ไหม
เฮ้ยกูเจอ
เจออะไร
กูเจอกูเจอบ้าน โอ้โหเหี้ยโคตรหลอนเลยเว้ยเข้าไปได้ไหมเออเข้าไปได้ด้วยวะ ว้าย
อะไร อะไรอะไรอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว หัวใจกู ทำไมทำไม ทำไมทำไมกูต้องมาคนเดียว
อะไร
ทำไมกูต้องมาคนเดียวเลยวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาชิบหายแล้วเว้ยมึงมึงมึงเดินมาหากูหน่อยกูไม่กล้าไปไหนแล้วเว้ย มึงเดินไป มึงเดินหลังหลังจากพิธีแล้วมึงเลี้ยวซ้ายแล้วมึงเลี้ยวซ้ายมามึงเดินให้ตรงมาเลยเว้ยแล้วมึงจะเจอกระท่อมหลังเล็กๆเว้ย
แม่งดูแผนที่ไม่ออกเลยฮะ
เฮียกูตกใจหัวกะโหลกมาก ไอ้เหี้ยลานกูกูไม่กล้าเล่นคนเดียว มึงมารับกูหน่อย มึงมารับกูหน่อย มึงมารับกูหน่อยดิกูตกใจกู
กระโหลกน่าจะอยู่แถวแถวนี้ไอ้ซอกซอกซอก
กูมี กู กูไม่กล้าเล่นคนเดียวกูพูดจริง
ซ้ายซ้าย
โตแล้วหมู่เอ้ยตรงหมู่บ้านมันอยู่ตรงเลขสามน่ะเลขสามกับ
เข้าสีแดง
กับเลขสองอ่ะตรงหมู่บ้านที่กูอยู่อ่ะ มึงดูดิมึงจุดที่หนึ่งเว้ยมันถ้าจุดที่หนึ่งมันจะเป็นเออหมู่ มึงมึงเดินมามึงหาเลขสองกับเลขสามเว้ย เชื่อกูกูไม่กล้าไปไหนแล้ว
กูไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
กูไม่กล้าไปไหนแล้วใครก็ได้มาช่วยกูที ใครก็ได้มาช่วยกูที กูเรื่องปัญหาคือกูดันมาเจอคนเดียวเลยนะไอ้เหี้ย ไอ้พวกมึงพวกมึงมาช่วยด้วยดิกูไม่กล้าออกไป กูสักสงสัยใครมาสรรหามาสร้างหมู่บ้านแถวนี้กันวะ กูอยู่ตรงเลขสองกับเลขสามน่ะมึงดูแผนที่ดิตรงเลขสองกับเลขสามอ่ะ
ไม่รู้ตอนนี้กูอยู่ไหนกูยังไม่รู้ละ
มึงดูแผนที่ดีๆดิ
โอ้โหตะเกียงกูใช้งานไม่ได้ละ
มันแค่เดินเป็นวงกลมอะ สถานที่
เฮ้ยอันแดงๆทำไมมันวนอยู่วะ
เฮ้ยเพื่อนมึงมึงจับหนังสือสีแดงนั้นมาด้วยไหม ให้แผ่นสีแดงๆอ่ะเออมึงลองมากดตรงนี้หน่อยดิ อู้ เออไม่ต้น อะไรวะ
อะไร
ต้นไม้
เสียงอะไร
ต้องอยู่ใต้ร่ม
อะไร
เฮ้ย อะไรเนี่ย
อะไร
ค้นหา แล้ววางกะโหลก เฮ้ยค้นหากะโหลกเว้ยโอ้โหง่ายๆเอาตัวนี้ง่ายๆมามาไปถูก
โอ้ยไปเอาไปเอาไปเอากระโหลกที่ว่าเราเราเอาไม่ได้ไงไง
เอาเพื่อนมึงหายไปไหน มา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 โอ้โหเพื่อนมันต้องทำแบบนี้นี่เองเหรอ กูไม่สงสัยมาโคตรนานเลยว่าไอ้หัวก็ไอ้ไอ้แผ่นแดงๆที่มึงหยิบมาน่ะมันทำอะไรได้ เดี๋ยวเข้าเลยเข้า
เอา มืด
เอ้า
เอา เอาเอี้ยกูตายกูตายได้ไง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เสียงอะไร
กูตายได้ไง
ไอ้เหี้ยอะไรมึงตายได้ไง
ไอ้เหี้ยกูตายได้ไง
เดี๋ยวนั่งก่อนมึงหมอบก่อนมึงหมอบก่อน เสียงอะไร อะไรวะ
เอ้า
เฮ้ย
มันดินสะเทือนไงวะ
อะไร อะไร อะไร
อะไร
วิ่งดิวิ่งวิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพึ่งอย่าพึ่ง
มันมาแล้ว
โอ้โหเหี้ยผีเปรตเหี้ยผีผีเปรต
เป็ดสัตว์
ไหน
ผีเปรต
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้รัน
เจ๊เป็ดย่างไปนั่น
ไอ้เหี้ยรันมึงตายได้ไงวะ
กูว่าละไอ้เหี้ยกูไม่น่าเลย
เราต้องค่อยๆเดินไปเว้ยค่อยๆเดินไป ค่อยๆเดิน
โอ้ยพีเป็ดแม่งเย็ดตูดกูไอ้สัตว์
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน เออเราต้องย่องมาเว้ย มันจำสแกร์ดิ
อ่าพีเป็ดแม่งเย็ดตูด
เป็ดเพชรย่อยสัตว์
เฮ้ยเสียงใกล้เข้ามาหาที่หลบหาที่หลบ อย่าอย่าถือตะเกียงอย่าถือตะเกียง มันต้องมันจะเดินวนกลับมาเว้ย เงียบไปแล้วเงียบไปแล้วมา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  มาเร็วมาเร็ว โอเค
อุ้ยไอ้เหี้ยเงี้ยแมงมุมสัตว์ มาที่ไหน
เออมึงเกิดใหม่ไหมเพื่อนหรือมึงตายแล้วตายเลย โอเคโอเคไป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  ไปนี่เพื่อนเราเจอแล้ว เจอแล้วเราเจอแล้ว
ไหนไหนไหน
เร็ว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 
ไหน
นี่อันสุดท้ายแล้วเว้ยเราจะได้จบเกมแล้ว
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่มึงหยิบไปเลยกูให้มึง ตรงนี้เว้ย อันสุดอันสุดท้ายแล้วกูหยิบไปมึงหยิบไปเลยมึงจำทางกลับได้ไหม
ได้ไหมได้ไหม ทางกลับเหรอ
เออ
อ๋อเดี๋ยวคิดก่อน
เราต้องเดินตรงไปใช่ไหม เดินลัดป่า
ตรงนี้ตรงนี้
เดี๋ยวมึงหยิบไปดิหยิบไปก่อน ไอ้เหี้ย
หยิบแล้ว หยิบแล้ว
โอเค รอกูก่อนดีมึงรอกูก่อนดี
ไปไหนละ
โอเคเว้ยกูจำได้แล้วตรงนี้ตรงนี้
อ๋อไปไปไป ไปข้างหน้าเลยไปข้างหน้า
เดินตรงมาเลยเราต้องเดินตรงมาเลย
งานนี้คลิปเองต้องตัดยาวแน่
จะเหลือเหรือไอ้เหี้ย เฮ้ยนั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อนเฮ้ยนั่งก่อน โอ้โหเหี้ย มึงเกือบโดนแล้วนะเว้ย มันอยู่ข้างหลังมึงเองนะเมื่อกี้
ไปไปไปเจอแล้วเจอแล้วไปใส่ดิ
ไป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 เหี้ยไป
ไปใส่ไปใส่ ใส่ใส่ใส่
กูเอง จบหรือยัง
เฮ้ยใส่ได้แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มันหมุนหมุนอะไรหมุนอะไร
นั่งก่อน
เอาล้มเอาล้ม เอา
เดินตรงไปเลยไหม
โดดเข้าไปดีวะรอที่อะไร
อ้า
โดดเข้าไปดีวะ
อ๋อ เราจบหรือยัง <laughs> เราจบ chapter สองแล้วหรือยัง
จะลองเขียน
เดี๋ยวดูก่อน ดูก่อน
จบแล้ว
ดูก่อน ดูก่อนไอ้เหี้ยอย่าพึ่ง
yeah
อย่าพึ่ง ดูก่อน อย่าพึ่งดีใจ
ด่านมีมีมีด่านสามอีกนะโอ้ยอมเลยสัตว์ยอมเลย
ถ้ามัน ถ้ามันมีแน่เว้ย แต่ว่ากูหมายถึงเราจะเล่นจบด่านที่สองแล้วหรือยัง แต่ถ้ามันยังมีอีกนะ เราไปต่อ อี พี สองจุด เราไปต่อ อี พี สองจุดห้าไหมเพื่อน โอ้โห
โอ้โห